สบายดีมื่อนี่เนาะมาเบิ่งป้าตำสสดะ็้องไปตำสาดสบายดีร้านขี้หายมุ่เมาอ๋อสบายดีพี่น้องด้วสบายดีนี่วิธีตำต้สะอาดใไเที่ยังจั่นสีสาดตัมสาดหวานเชอากัสิได้ประมาณนี้เนาะ นลบ้ดกี่นีวิธีวิธีตมเสื้อเป็นแบบนี้นะสารนีกอดฉนดีนะแลเพื้นหนึ่งกันละยาหัวมันคบสมัยนี่เถอะอคนมึงจีบีบอกันะ นี่ติดตามแล้วจะเป็นแบบนี้พื้นกะบ่ใหญ่เป็นไงก่อนก่อนก่อนติดตามเนาะเดีงานเดคนหนึ่งตัมคนหนึ่งอันนี้ป้าเขาเองเนาะอันนี้เอื้อะอันารานน่อยร้านขี่ไห นี่งามบอกแม่พี่น้อง <c oughs> ขนาดเราบอกกับเราเหตุบุเป็นนี่ยังงามสินี่ถ้าเราเหตุเป็นจะสิงามสัมได้ <c oughs> นี่วิธีแงะแถว เออแล้วก็หักกันนะมะขาวแล้วก็ตัดป่ะปะจ้าอุปบาส่งแล้วปุ๊บป่๊แล้วแกถึงเลยนะป่าเขาลองต่ำดอป่ะฮุ่งลงคนนี้ฮุ่งลงคน ไเนี่ยมันงั้นะไรเนี่ยพาเลยพาเลยงายนี่ก่อนวอะไรหม่ะง่ายไหมวิธีตำสารเนาะแล้วนี้บ่ ผมลงผมลงผมลงม่เอ่มนม่ทงไงเห็นหงายจัะเออเาอยเลยเลแล้วก็เอาเลยป่ะดึงก่อนนี่าดึงก่อนจะพูดดึงสายี่ป่ะน่ได้แล้วป่ะที่เนาะเห็ดบรงนอเห็ดก่อนบอเคยเห็ดแจักเติร์แต่เกิดมาเอาเลยป่าะ แห้งๆวะโอ้ยผอแมบปีน่า้อ้ยเอดเข่าซ้าส่เบ่ดแห้งไง เร ja <Donald Trump! S 1> ียวชีเขียวแม่ได้แล้วบอเอ้ได้แล้วเนาะเ้บอเราตั้งศาสตรตั้งป่านอกจาตกับพแนตีอันนั้นเดี๋ยว้บอกเขา

ăn sáng mưa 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 sáng งานกลังใจติดต่อไปทำไม่เลยวา